จิ๊ก เนาวรัตน์ สุดท้ายใช้ผู้ชายร่วมกับคนอื่น รักสองครั้งพังหมด เจอรักใหม่อีกครั้งจับได้แฟนหนุ่มไม่ชอบผู้หญิง จิ๊ก เนาวรัตน์ ยุตตนันท์ เธอคนนี้อยู่คู่วงการบันเทิงมานานมาก เป็นนางเอกตลอดกาล และเล่นหนังมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อย เรื่อง และเป็นตัวแม่ในวงการซีรานี เรื่องความรักของคนในวงการบันเทิง ใครมีปัญหาความรักจะโทรมาปรึกษาเธอตลอด แต่จะมีสักกี่คนที่ได้รู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของเธอ และวันนี้จะขอควักตัวตนจริงๆภายใต้ใบหน้าที่อารมณ์ดี ให้เราได้เห็นกัน พี่จิ๊กเปิดใจว่าปกติพี่ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ถึงแม้จะเคยพูดออกมาบ้าง แต่ไม่เคยพูดลึกขนาดนี้มาก่อน อย่างความรักครั้งที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน และมีลูกด้วยกันสองคน คือคนนี้เขาเป็นคนนอกวงการ เพื่อนพี่แนะนำให้รู้จัก เพิ่งคบกันได้แค่พักเดียว ก็ตัดสินใจแต่งงานกันเลย พอแต่งเสร็จพี่ก็ยอมทิ้งงานในวงการ แล้วก็ตามเขาไปอยู่ที่อเมริกา ห้าถึงหก ปี ก็มีความสุขดี แต่เหงามาก เพราะพี่เคยทำงานมาตลอด อยู่ที่นั่นได้หกปี พี่ก็กลับมาเปิดบริษัทที่เมืองไทย แฟนพี่เขาก็กลับมาด้วย เพราะเขาต้องกลับมาช่วยพี่ดูแลบริษัท แล้วปัญหาก็เกิด เพราะเขาเริ่มแอบคบกับเลขา ประมาณสองปีกว่าพี่จะจับได้ว่าเขามีคนอื่น ก็ตัดสินใจหย่า พี่ไม่ชอบมากที่มีผู้หญิงชอบถามว่าระหว่างฉันกับเขาคุณจะเลือกใคร ทำไมต้องให้เขาเลือก แล้วถ้าผู้ชายบอกว่าเลือกเรา คือไม่จริงทั้งนั้น พี่ไม่โอเคมาก ถ้าต้องใช้ผู้ชายร่วมกับคนอื่น ยอมอยู่คนเดียวดีกว่า มาถึงอีกเรื่องที่เคยเป็นข่าวดัง ที่ว่าพี่แอบคบเด็ก จริงๆแล้วคือต้องทำงานด้วยกัน ก็เลยสนิทกัน ถ้าถามว่าพี่ชอบเขาไหม ตอนนั้นพี่ก็ชอบนะ แต่เขาไม่ชอบพี่ไง เพราะว่าน้องเขาไม่สามารถที่จะชอบผู้หญิงได้ นอกจากความรัก เรายังจะได้เห็นโมเมนต์ที่คุณแม่ได้บอกรักลูกอีกด้วย